ครับลุงรันครับ
ครับ
ครับลุงรันทดลองยาแล้วเป็นไงบ้างครับผม
ครับผมทดลองแล้วครับอย่างอย่างอันนี้ผมทดลองว่าได้ข้างเดียวนะฮะถ้าสองข้างเปิ้นเตียงเปิ้นแนะนำนะคงจะยังดีที่สุดอะ
ครับ อันนี้ใช้พืชงามเนาะที่ลุงถือนี่นะครับ
ครับนี่พืชงามครับ
เป็นงานสีทองขึ้นสวยลูกใหญ่เนาะลุงเนาะ
สี สีลูกใหญ่เสมอกันดีฮะ
ครับ
ครับ
ลุงพ่นแค่ใช้เวลากี่วันนะครับลุง
สิบเอ็ดวันครับเนี่ยครับ
ใหญ่เนาะ แล้วเอ่อมาถึงต้นนี้
อ่ะ
ลุงลุงเป็นไงฮะทดลอง
ครับมาถึงต้นนี้เนี่ยเนี่ยผมละผมประพ่นแล้วเพียงแต่เอาน้ำมักผมแล้วก็กับปุ๋ยนะฮะมันจึงมีแกนสองไปนักฮะแกนหนึ่งบ่มีเลยเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
ครับแค่ผมทดลองสามต้น
ที่ ที่วันนั้นเรามาดูก็คือลูกมันแค่นี้นะลุงเนาะไม่เสมอเนาะ
ครับลูกแค่นี้ก่อนที่ห้อยใส่นะฮะ
ฮะพอใช้อาหารพืชงามแล้ว
ครับ ครับนี่นะครับอันนี้พืชงามครับเนี่ย
เป็นไงครับลุง ลุงประทับใจแล้วเนาะ
พอลูกเสมอ ครับลูกขาวเสมอดีฮะแล้วได้เก็บ้แล้วสิบเอ็ดกว่าวันเนี่ย
โอ ลูกใหญ่สีทองเลยลุงเนาะ
ครับอันนี้น้อยเกินเนี่ยนี่
อ๋อมาดูความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับดูแตกต่างชัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นนะลุงแล้วมันมันแตกด้วยเหรอครับลุงเนี่ยแตกเต็มเลย
ครับมีแต่มันครับมันแตกเลยฮะลูกเล็กๆนะ
เห็นไหมฮะ เนี่ย ลูกเล็กๆแตกหมดเลย
ครับ
ครับแล้วสีไม่สวยนะลุงเนาะ
สีก็แบบสวยสีแดงฮะนี่มันขาวเสมอดีฮะ
ครับ อ่าโอ้โห
ครับ
ถึงได้บอกว่าให้ใช้อาหารพืชงามนะลุงเนาะ
ครับพืชงามครับครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ